ที่รักทุกคนคะอีกหนึ่งต้นนะพามาดูเทคนิคค่ะการเสริมโคนแต่ให้คุณดูผลลัพธ์ก่อนไม่ต้องลงทุนเลยนะเชือกเส้นเดียวนะคะอาศัยเทคนิคเท่านั้นเองลับของตัวเองความชำนาญเชี่ยวชาญตัวเองเห็นไหมคุณก็หาสตังค์ได้แล้วแผลมันติดแล้วคุณบีดออกเนี่ยคุณดูนะให้คุณดูแผลให้คุณดูแผลนะคะดูด้านข้างแผลชัดๆมาติดแล้วเดี๋ยวรอเป็นเนื้อเดียวกันก่อนเส้นนี้ค่อยเอาออกนะคะไม่มีข้ออ้างคุณก็ประสบความสำเร็จได้นะเนี่ยไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแต่คุณมีแต่กำไรอ่ะคุณเห็นยางเสริมโคนแบบนี้ไม่มีใครให้ใครหรอกนะคะปกติเสริมแค่นี้เขาเรียกว่าเสริมโคนเสริมรากแต่อันนี้คือเทคนิคพิเศษนะคะที่ไม่มีที่อื่นเขาเรียกว่าการเสริมค้ำนะนี่เป็นไม้ค้ำเลยไม่ต้องลงทุนไม้ไม่ต้องเอาไม้ผุไม้โบราณไม้เก่าแล้วยุคนี้จะต้องใช้การเสริมแบบนี้นะคะนี่เอาบนนี้เลยเห็นไหมมีทั้งรากตรงนี้คุณคิดดูดิแล้วก็มีใช้ไม้ค้ำตรงนี้
ติดแล้วติดแล้ว ค้ำ
โอ้ยหาได้ที่ไหนแบบนี้พอมันช่วยกันหาอาหารเสร็จปุ๊บมันก็ออกลูกไว
ออกลูกไว
โอเคนะ
ต้นใหญ่ไงแข็งแรง
อุ้ยสุดยอดอ่ะคุณเห็นเคล็ดลับยัง
อ๋อ เออนี่ไงวิธี
ใครไม่รู้เลยเนี่ยว่าการเสริมโคนไม่ได้แข็งแรงอย่างเดียวมันเพิ่มผลผลิตด้วยผมให้เลยว่าเจ๋งมากคุณได้เคล็ดลับความ
เพิ่มผลผลิต